คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม เปิดตัวผู้จัดการรัฐบาล ดูทรงแล้วงานนี้ได้หัวเราะกันท้องคัดท้องแข็ง จะมีการเปลี่ยนแปลงพรรคร่วมรัฐบาล พรรคพลังประชารัฐ วันนี้แปรสภาพเป็นพลังประชาเละไปเรียบร้อย ลุงใช้ใจบันดาลแรงขยุ้มหัวแป้ง ส่วนแป้งงัดสารพัดบารมีหวังเทียบกับลุง ผลคือฉิบหายกันทั้งหมด ก็ไม่รู้ใครเดินเกมครับ พลังประชารัฐไม่มีอะไรได้เปรียบเลย หมายถึงได้เปรียบทักษิณชินวัตร วันก่อน 6 สสพรรคไทยสร้างไทยโหวตให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายก วิจารณ์กันแซดเพราะทักษิณต้องการฉีกหน้าเจ๊หน่อย ระบายอารมณ์จากแค้นเก่า ขนาดนั้นเลยหรือ มาครั้งนี้ทักษิณกำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อความสะใจ อย่ากระพริบตาเด็ดขาด ก่อนอื่นเข้าใจตรงกันนะครับ การเมืองไทยยังอยู่ในมหายุคมีโซโซอิก ก็ยุคที่ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่นั่นแหละครับ ที่เห็นตอนนี้คือพวกฟอสซิลที่หลุดรอดมา หลังชำระแค้นหญิงหน่อย คราวนี้ทักษิณกำลังดีดลูกคิดเพื่อความสะใจที่ยิ่งกว่า ลุงกับแป้งตีกันเข้าทางครับ เอาจริงๆทักษิณมีความคิดปิดสวิตช์วงสุวรรณมานานแล้ว ติดที่บิ๊กป๊อตพัชรวาทวงสุวรรณยังเป็นสายสะดือเชื่อมอยู่ แต่หนนี้ดูเหมือนต้องเลือก ให้ลุงป้อมไปพ้นหน้า แต่บิ๊กป๊อตยังอยู่ แรกๆดูเหมือนจะยาก แต่ดันมีเรื่องที่ซับซ้อนกว่า กลับทำให้ง่ายขึ้นซะงั้น ทักษิณไม่ต้องลงมือเอง ปล่อยให้ลุงกับแป้งฟาดกันไป ขณะที่ในใจทักษิณไม่เอาทั้งลุงทั้งแป้ง กับลุงเป็นแค้นเก่าชำระเมื่อไหร่ก็ได้ ทักษิณถึงได้บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตใครทำอะไรไว้ควรต้องรู้ตัว แต่กับแป้งต้องรีบผลักให้พ้นตัว เพราะคือระเบิดเวลา จึงต้องปิดสวิตช์แป้งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งต้องไม่มีชื่อธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรี เพราะเสี่ยงซ้ำรอยเศรษฐาทวีสิน ตั้งพิชิตชื่นบาน หากธรรมนัสมีปัญหาเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง นั่นหมายถึงอุ๊งอิ๊งไม่ได้ไปต่อ จะกล้าเสี่ยงหรือไม่ วานนี้ 20 สิงหาคม ทักษิณทำหน้าที่ผู้จัดการรัฐบาลแทบจะ 100% แล้ว เพราะสิ่งที่ทักษิณพูด นายกอุ๊งอิ๊งยังไม่ได้พูดเลยสักคำ ทักษิณพูดถึงธรรมนัสเอาไว้ชัดเจน ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกติกา ถ้าคณะกรรมการกฤษฎีการะบุเป็นลายลักษณ์อักษรออกมา ผ่านก็คือผ่าน ไม่ผ่านคือไม่ผ่าน ไม่เช่นนั้นนายกจะอยู่ในฐานะแบบคราวที่แล้ว ไม่ดีเลย เมื่อไม่เอาทั้งลุงและแป้งจะเอาใคร เรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์จะเข้าร่วมรัฐบาลไม่ใช่เล่นๆแล้วครับ เป็นอานิสงส์คำวินิจฉัยคดีถอดถอนนายกเศรษฐาโดยแท้ ณ วินาทีนี้มีโอกาสสูงที่พรรคประชาธิปัตย์จะเสียบแทนพรรคพลังประชารัฐ 40 เสียงไป 25 เสียงมา ขาดทุน 15 เสียง จาก 314 เหลือ 299 ก็ยังเกินกึ่งหนึ่งไปพอสมควร ไม่ได้เดาเองนะครับ แต่มาจากปากผู้จัดการรัฐบาล นักข่าวถามเรื่องที่พรรคพลังประชารัฐอาจมาไม่ครบ อาจจะมีพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเติมเสียง คำตอบจากปากทักษิณคือ เป็นธรรมชาติที่ต้องมีเสียงให้มีเสถียรภาพ เพราะปัญหาประเทศเยอะมาก ปัญหาที่ต้องเปลี่ยนในเรื่องโครงสร้างมีหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจ ต้องอาศัยการแก้กฎหมาย การสนับสนุนจากสภา เราจึงต้องมั่นใจว่ารัฐบาลมีเสียงพอทำให้เกิดความเชื่อมั่นต่อประเทศ สุ่มเสี่ยงก็ไม่ควร ทุกคนควรต้องเสียสละเพื่อให้การเมืองต่อเนื่อง ถามย้ำว่าไม่ปิดทางดึงพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาล ทักษิณตอบว่าเป็นไปได้อยู่แล้ว แบบนี้ลุงกับแป้งทะเลาะกันไปก็หัวร้างข้างแตกกันเอง ไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย ก็เช่นเคยครับ ทักษิณอยากให้พรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลมาพักหนึ่งแล้ว เหตุผลไม่ได้พิศวาสมิสเตอร์ต่อเดชอะไรมากมายหรอกครับ แค่อยากสะใจ อยากเห็นคนอย่างชวนหลีกภัย บัญญัติบรรทัดฐานกระอักเลือด เหมือนที่สะใจได้เห็นเจ๊หน่อยชีช้ำกะหล่ำปีนั่นแหละครับ นี่คือทักษิณชินวัตร ก็ไม่ทราบความสะใจเป็นเหตุผลรองหรือเหตุผลหลัก แต่ในทางการเมืองพลังประชารัฐไปต่อลำบาก เว้นเสียแต่ว่าธรรมนัสยอมสละเก้าอี้ส่งบริวารขึ้นเป็นรัฐมนตรีแทน และสามารถสงบศึกกับลุงได้ ก็เลือกเอากำขี้ดีกว่ากำตด สถานการณ์ที่มีคนแต่งตัวรอเพิ่มแบบนี้ ทักษิณชอบเพราะอำนาจต่อรองสูงกว่าเดิม แต่สำหรับพรรคประชาธิปัตย์เหมือนอยู่บนทางสองแพร่ง ไปซ้ายกับขวาต่างกันราวฟ้ากับเหว คนที่ทักษิณคิดว่ากระอักเลือดแน่อย่างในหัวชวนก็แสดงจุดยืนชัดเจน มีจุดยืนส่วนตัวว่าไม่ร่วมตั้งแต่ต้น เพราะไม่อยากถูกประณามว่าทรยศชาวบ้าน เพราะเคยหาเสียงทำให้แม้พรรคเพื่อไทยได้คะแนนท่วมท้น แต่ในภาคใต้ไม่มีสสแม้แต่คนเดียว ส่วนตัวมองว่าหากเป็นฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่ของฝ่ายค้านจริงๆ แต่ถ้าหากเป็นฝ่ายค้านแล้วลังเลใจ เวลามีมติอะไรก็ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะกลัวเขาจะโกรธและไม่ให้ร่วมรัฐบาล เพราะการเป็นฝ่ายค้านแม้สสน้อย แต่สามารถทำประโยชน์ให้กับประชาชนได้ แต่นายหัวชวนยอมรับว่าสุดท้ายต้องเคารพมติพรรค ครับ การมาของทักษิณที่เชื่อกันว่ามีดีลลับเพื่อสกัดพรรคสีส้มเริ่มจะเลยเถิดกลายเป็นการสร้างผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่ เหตุผลกลัวพรรคสีส้มเริ่มจะไม่สมเหตุสมผลเข้าไปทุกที เพราะในแง่ข้อเท็จจริงต่อให้พรรคสีส้มชนะเลือกตั้งถล่มทลายสามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้ก็ใช่ว่าจะเปลี่ยนอะไรได้ง่ายๆ แก้มาตรา 112 ยังแทบจะทำไม่ได้ ระวังผลของดีลลับจะย้อนกลับไปก่อน 19 กันยายน 2549 เสียเวลาประเทศไทย